สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ใหม่จากช่อง Mummymai แม่บ้านศิลปินนะคะ วันนี้วันที่ 1 เมษายน 2567 นะคะ ใหม่อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งตรงกับเทศกาลอีสเตอร์ แล้วก็ยังเป็นวันที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เขาประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะคะ ดังนั้นจึงมีการปรับเวลาจาก 6 ชั่วโมงที่ต่างจากไทยนะคะ เขาก็จะลดลงมาเหลือ จะช้ากว่าไทยเพียง 5 ชั่วโมงนะคะ ก็อากาศช่วงนี้ก็แปรปรวนมากๆเลยนะคะ มีทั้งฝน มีทั้งหนาว มีทั้งลม เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเตรียมตัวมาก็อย่าลืมเตรียมเสื้อผ้าที่สามารถกันฝนกันลมได้นะคะ และเดี๋ยวใหม่จะให้ดูบรรยากาศด้านนอกนะคะ ที่บอกว่าเป็นฤดูร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มครึ่งนะคะ เพื่อนๆดูสีฟ้ายังไม่มืดเลยนะคะ พระอาทิตย์ก็จะตกดินช้าลงนะคะ ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ